ครับวันนี้พามาดู Scoopy i ไฟเลี้ยวบังลม 2012 นะครับ ติดง่ายเบาได้แต่เร่งวูบไม่มีกำลังนะ เดินเบาปกตินะครับ เร่งแล้วก็เบายังเหมือนรถใหม่อยู่เลยนะเร่งปื๊ดไปแล้วก็เบาปกติแต่เวลาเร่งนะครับ เนี่ย มันไม่ติดมือนะครับเนี่ยเวลาข้ามถนนจะลำบากนะ มันสั่ง มันไม่ได้อย่างใจนะสักเนี่ยเห็นไหม มันจะสะดุด ตอนออกตัวนะครับ เห็นไหม ออกตัวช้ากว่าปกตินะไม่มีแรงเนี่ยจริงมันต้องเร่งปื๊ดขึ้นเลย ติดง่ายเบาได้แต่เวลาจะ เร่งคันเร่งเนี่ยเห็นไหม ลองมาแก้ไขดูนะครับเดี๋ยวลองวัดเช็คกำลังปั๊มดู เช็ค ปั๊มติ๊กดูนะครับแรงดันจะอยู่ที่เกือบ3ไหม ก็ยังได้อยู่นะ 2.9 ก็ยังได้อยู่นะครับ โค้งปั๊มก็ยังดีนะลงช้าด้วย เกือบก็ยังได้นะตกไปนิดหน่อยนะ ไม่ตัวนี้ก็ตัดทิ้งไป เดี๋ยวจะลองล้างหัวฉีดดูนะครับว่าตัว TP sensor เนี่ยอาการไม่น่าจะใช่นะมันเดินเบาได้มันจะสะดุดตอนต้นเท่านั้นนะ ถ้าขี่ไปแล้วมันก็ขี่ได้ปกตินะแต่ตอนออกตัวมันจะวูบ เดี๋ยวจะลองล้างหัวฉีดดูก่อนนะครับไม่งั้นก็ต้องเปลี่ยน ถ้าไม่หายก็ต้องอย่างอื่นแล้ว ครับล้างแล้วก็ไม่หายนะครับ ไม่ได้เป็นที่ ล้างแล้วไม่หายนะตัวเก่าเดี๋ยวลองเปลี่ยนหัวฉีดเนาะ เปลี่ยนหัวฉีดแล้วไม่หายก็ เป็นที่กล่องแล้วเคย reset แล้วหายนะแล้วหายแล้วขี่ไปพักหนึ่งแล้วก็เป็นอีก น่าจะเป็นที่ตัวอื่นแล้วค่าไม่คงที่นะมันเสื่อมลงไปได้ ลองเปลี่ยนหัวฉีดใหม่แล้วนะครับ เร่งได้แล้วนะครับไม่วูบนะ ไม่ได้ reset อะไรนะเปลี่ยนหัวฉีดเฉยๆยังไม่ได้ reset นะครับแต่หัวเดิมมา reset แล้วมันก็หาย นี่นะครับ หัวฉีดใหม่ก็เร่งได้นะครับ เร่งขึ้นตามรอบนะ หายนะครับ เรียบร้อยเป็นแนวทางนะ ถ้าเปลี่ยนหัวฉีดแล้วไม่หาย ล้างแล้วตัวเก่าล้างแล้วไม่หาย ตัวนี้เปลี่ยนเลยไม่ต้อง reset นะ ใช้ได้นะครับ ถ้าไม่หายเรือน ตัว TP sensor มันเดินเบาได้เร่งได้นะ เดินเบานิ่งปกติอย่างนี้ก็เป็นที่ของ ECU แล้วถ้าไม่หายนะ เป็นแนวทางนะครับ ไม่มีด็อกเตอร์นะ